สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่แพรวาคนเก่าคนเดิมจ้าเพิ่มเติมด้วยการทำกับข้าวมื้อเย็นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ปลาทูสี่ตัวเด้อจ้ะพี่น้องน้ำพริกกะปิสูตรเด็ดจ้ะพี่น้องสูตรเด็ดดวงผัวรักผัวหลงผัวหลงไปไสก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้องนี่ละจ้ะแม่แพรวา ทำด้วยสุดฝีมือเลยจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้า มามามากินข้าวนำกันมื้อนี้จ้ะพี่น้อง น้ำพริกกะปิไข่ชะอมนะคะ เมนูสูตรเด็ดสี่พี่น้องจ้ะพี่น้องปลาทูสี่พี่น้องเด้อ พี่น้องนี่ละจ้า มาเด้อจ้ะมากินข้าวนำกันแซ่บๆเมนูมื้อนี้แม่แพรวาก็ขอให้พี่ให้น้อง กด ไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง